โอ้ฮ่าฮ่าบายเราเล่นเราเล่น สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เราเองอยู่ตรงนี้นะคะ วันนี้ก็จะมาแบบว่าเลือกชุดนะคะ ในที่เราจะใส่วันพรุ่งนี้กันนะคะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นแตงโมค่ะนี่ก็เห็นรูปร่างลักษณะของมันแล้วนะคะ
ชุดเราเยอะมากนะ อืม
นี่ค่ะ
เพราะว่าบลาบลานะคะ
น่ารัก
เราต้องใส่กางเกงนี้
ต่อมานะคะก็จะเป็นอันนี้คือก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ
เดี๋ยวเราค่อยเลือกแล้วกันนะ
เป็นมาเป็นลูกอมปกตินะคะแต่ด้านในมันจะต้องมีอะไรสีชมพูพุ่งออกมาค่ะ
ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากจะให้ดูสลามนะคะ
ไข่ไดโนเสาร์ค่ะไม่ใช่ไดโนเสาร์เปิดไดโนเสาร์แต่ว่าของจริง เป็นไข่เลยนะคะ ก็คำถาม คิว แอนด์ เอ นะคะ ก็จะปิดพรุ่งนี้แล้วนะคะ
สองอันค่ะ
เออคันคันคันปิดพรุ่งนี้แล้วนะคะก็อย่าลืมนะ
กลิ่นใบเตยนะคะ
ถ้าที่ไทยมีนะคะ ก็บอกกันด้วยนะ ใครเคยกินลูกอมแปลกๆยังไงก็บอกกันได้นะคะ ต่อมาเป็นลาวาค่ะ อันนี้เคยชิมแล้วนะคะ มันจะเปรี้ยวๆค่ะ เปรี้ยวมากด้วย จะเป็นอย่างนี้นะคะ อันต่อมานะคะก็จะเป็น
จะบอกที่อยู่เรานะคะ
ขนมผีค่ะ ขนมผี
ซึ่ง ถ้าสมมุติว่า
จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะคะ
คลิปมีคนยอดไลค์เยอะนะคะ
ต่อมาทุกคนรอคอยไข่อูฐ
ถ้ามีใครส่งของอะไรมาให้ก็จะบอกที่อยู่เผื่อไว้ก่อนนะ
ที่ก็ไม่เคยเห็นกันนะคะ
เราว่าไม่มีถึงหรอกวันนั้นน่ะ เราตายพอดีมั้งค่อยถึงอะ
นี่นะ
ก็จะบอกที่อยู่เราลืมบอกซอยอะไรนะคะ ที่อยู่ของเราก็จะเป็นศรีวิจังหวัดบึงกาฬแล้วหนึ่งนะคะ
นี่นะคะก็เป็นลูกอมทั้งหมดที่มีค่ะ
ที่อยู่ของเราก็คือจังหวัดบึงกาฬ
เดี๋ยวเรามาชิมกันทีละอันเลยนะ
อำเภอเมืองบึงกาฬแล้วก็บลาบลานะคะ
ไข่อูฐก่อน อยากรู้
เป็นอ่าตำบลศรีวิไลนะคะ สลามสูตรนี้เราชอบมากจิ้มฟินนะ
มันโค้กโค้กอ่ะ
แต่ไม่อยากให้กลิ่นติดมือ ติดมือแล้วเนี่ย อันนี้เราทำกับเพื่อนนะคะ อันต่อไปกันเลย จิ้มก่อน
อ่ะมาค่ะ
อันต่อไปนะคะ
ก็เป็น
นี่ อู้โฟกัสไหม
ลายรสชาติ
สลามสุดใสนะ แต่มันขุดแล้ว หืมเน่าแล้ว
กัดแล้วนะคะ สตรอเบอรี่ อืม เขามีเป็นน้ำน้ำสตรอเบอรี่ข้างในนะคะ
จิ้มฟินนะคะอ่ะ
มันจะกลายเป็นหมากฝรั่งในตอนเราเคี้ยวๆแล้วนะคะ
ต่อไปจะมาลงพื้นนี้นะคะแป๊บนึง
จะมาลายรสชาตินะคะ กัดแล้วนะคะ
ซึ่งมันไม่ยอมลงอ่ะ
เปรี้ยวมากๆเลยค่ะ
อันที่จริงใจเราก็อยากจะเอาอันเนี้ยผสมกันนะ
เปรี้ยว กินน้ำก่อนนะคะ
ถ้าเพื่อนเรามาอีกก็จะ
ขวดน้ำน่ารักใช่ไหม
คอมเมนต์ข้างล่างไว้นะคะ
อืม เปรี้ยว ต่อมาก็เป็นแตงโมนะคะ ไร้รสชาติ กัดแล้วนะคะ อ๋อแข็งมากเลยค่ะ
เรารู้ว่ามันจิ้มฟินนะ
เป็นรสชาติหวานๆนะคะ ซึ่งไม่มีรสชาติที่แน่ชัดค่ะ มันก็ไม่ได้เขียนอะไรไว้อะ อันต่อมาแฮมเบอร์เกอร์นะคะ แฮมเบอร์เกอร์ อืม
บ๊ายบายนะคะ
แฮมเบอร์เกอร์นะคะ เรามีอะไรด้านในด้วยค่ะ
บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe แล้วกดไลค์กดแชร์แล้วคอมเมนต์ข้างล่างอยากให้เราทำอะไรแต่ถ้าของไหนที่เราหาไม่ได้ก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะและอย่าลืมคอมเมนต์ว่าอยากอยากให้เราทำอะไรและจะให้เราทำแบบไหนนะคะบ๊ายบาย
อืม นี่นะคะ